รสชาติหวานมันนะครับ เนื้อเป็นครีมมี่นะครับลองผ่าเล่นๆให้ดูนะว่าเนื้อมีเยอะไหม อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ บางคนอยากรู้ว่าอ้าวเม็ดใหญ่ไหม เป็นยังไง
พี่นัทพันธุ์นี้ต้องทานแบบไหนคะ
อ่าต้องทานให้สุกนิดนึงครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้ก็มาตัดทุเรียนหนามดำแล้วนะครับ ตัดออกไปเกือบหมดแล้วครับ นี่เหลือลูกนี้เดี๋ยวเอาไว้เอ่อให้ญาติๆทานบ้างนะครับ ลูกใหญ่ๆขายครับ ลูกเล็กไว้ทานเอง <laughs> ครับ อันนี้ก็หนามดำนะครับ อันนี้ผมผ่านะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ อ่อน อันนี้ยัง อันนี้ยังดิบเลย อันนี้เรียกดิบเลย แต่ว่าอันนี้เริ่มจะยุบยุบนิดๆนะครับ อ่า ครับ ก็คือผ่าให้ดูเนื้อครับ อ่า ลูกก็กลมๆนะ ไม่ใหญ่มาก สองโล สองโลหน่อยๆ ประมาณนี้ครับ อ่า ของผมปุ๋ยธรรมดาเนาะ ถ้าเราอยากให้ใหญ่กว่านี้ก็เพิ่มปริมาณปุ๋ย หรือดูแลให้ดีกว่านี้ครับ ก็จะได้ผลผลิตอยู่ประมาณลูกละสามโล สามโล สามโลนิดๆ สองโลครึ่งอะไรเงี้ยครับ มันก็มีหลายเบอร์นะครับ รสชาติหวานมันนะครับ เนื้อเป็นครีมมี่นะครับ อ่า ถ้าใครไม่ชอบ ทุเรียนที่เนื้อเยอะแล้วหวานเหมือนหมอนนะครับ ตัวนี้ก็เนื้อเยอะนะครับ แต่ว่าความหวานอาจจะไม่เท่าหมอนนะครับ อ่า อันนี้ลองผ่าเล่นๆให้ดูนะว่าเนื้อมีเยอะไหม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ บางคนอยากรู้ว่าอ้าวเม็ดใหญ่ไหม เป็นยังไง
พี่นัทพันธุ์นี้ต้องทานแบบไหนคะ
อ่า ต้องทานให้สุกนิดนึงครับ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวดูความหนาของเนื้อก่อน นี่ นี่คือความหนาของเนื้อนะครับ นี่ครับ ก็หนาอยู่นะครับ
อายุห้าปีนะคะ
อือหือ แค่นี้ยังอร่อยเลยครับ เดี๋ยวถ้าส่งไปแล้วถ้าผู้ชมบอกไม่อร่อยเนี่ย หมดแรงแน่เลยครับผม
<laughs>
อืม เดี๋ยวพี่ให้น้องทานมากน้องลองดูเอง
ขอทานแต่ไม่ออกกล้องนะคะ
อือหือ อ่ะ ลองดูครับเนี่ย เดี๋ยวบางคนจะบอกว่า เอาเม็ดใหญ่เม็ดโต ให้ดูเม็ดเลย เอาแค่ไหนมาดูกันให้เห็นเห็นเลย อ่ะ เนื้อนี่ผมทำไม่เป็นนะ เนื้อมันเลยออกเป็นเปอะๆ มือเราก็เปอะจะไปจับ
อืม
อ่ะ
อร่อยอะ
อ่ะ นี่ดูขนาดเม็ดนะ บางคนถามบอกว่าจะเอาเม็ดรีบ จะเอาเม็ดอะไรแกะดูกันไปเลย อ่ะ อืม
เม็ดรีบเนื้อเยอะแนะนำหมอนทองนะคะ
อ่า แต่ถ้าเม็ดกลางๆมันไม่ได้ใหญ่มากเหมือนชะนีนะครับ
ค่ะ
บางทีผมก็ไม่กล้าไปบอกว่าเม็ดมันรีบนะครับ อืม อ่ะ นี่ครับเม็ดของเขาแค่นี้ อืม
แต่ถ้ากินเท่านี้ก็อร่อยกำลังดีเลยพี่นัท
ครับ อันนี้พี่ว่ามันหวานน้อยไปนิดนึงแต่หวานแล้วถ้าเทียบกับก้านยาวอันนี้หวานกว่า
ค่ะ พี่ณัฐแบ่งโลเท่าไหร่คะ
อันนี้ก็ลูกเล็กนี่เอาสี่ร้อยบาทแล้วกัน
ค่ะ
ครับผม แต่โดยส่วนมากมันก็อยู่ไซส์ประมาณนี้ครับ ถามว่าทำไมต้องขายสี่ร้อยครับเพราะว่าผม ปกติเขาต้องตัดก่อนหน้านี้ประมาณสิบวัน สิบสองวันน้ำหนักเขาจะดีแต่ว่าผมดึงมาเพื่อที่อยากจะให้ หลายๆคนเห็นว่าถ้าตัดแก่แล้วรสชาติมันจะเป็นไงเพราะหลายคนที่ซื้อมาเขาบอกว่ามันอ่อนมันไม่แก่ผมก็กลัวอ่อนแต่พอไว้มาแล้วเนี่ยของผมเนี่ยลูกเนี่ยมันอ่ะให้ดูนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือปิงยังไม่หลุดเลยผมตัดมานี่คือมันคาต้นเลยครับเนี่ย อ่ะเนื้อมันคาต้นนี่เป็นแบบนี้เลย ไม่มีเละไม่มีไม่มีแบบแข็งไม่มีแบบกระด้างอะไรเลยครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยผมงานค่อนข้างเยอะ ที่ใครจะสั่งผมก็อันเนี้ยผมว่าผมก็ตัดไปตามเนี้ยก็คือคิดว่าน่าจะดีแล้วไม่มีไม่มีเค็มนะครับผมบอกไว้นิดนึงถ้าใครไม่มั่นใจมาชิมที่สวนครับ อ่าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะ
ครับหนึ่งลูกนี้เบามากเลยน่าจะไม่เกินเจ็ดร้อยบาท ครับผม